บทที่ 2.1 ฉันรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงหลอดเลือดที่เต้นเป็นจังหวะที่ปลายนิ้วของฉัน พวกมันดิ้นราวกับว่ามันมีชีวิต เมื่อจ้องมองไปที่ดวงตาของนักธนูผู้ซึ่งเผชิญกับความตายด้วยน้ำมือของฉันเอง ฉันไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย แม้ว่าจะเป็นการฆ่าครั้งแรกของฉัน แต่ฉันก็ไม่รู้สึกกลัวเลยเนื่องจากฉันฆ่าเพียงเพื่อให้แน่ใจว่าจะมีชีวิตรอดเท่านั้น อะไรนะ มีอะไรผิดปกติกับไอ้เวรนั่นมันใช้แฟลชใช่ไหม นักรบระดับผู้นำตะโกนเมื่อเขาเห็นการเคลื่อนไหวอันว่องไวและว่องไวของฉัน มันใช้การเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาด รีบฆ่ามันซะ แฟลชของฉันยังไม่หมดเวลา cooldown ฉันจึงหันร่างของนักธนูและเตะมันออกไป ฮึฝนโลหิตพุ่งออกมาจากศพบดบังสายตาของผู้ที่เข้ามาใกล้ฉัน และยังมีเลือดหนึ่งก้อนพุ่งเข้าใส่ศพด้วย ในขณะที่ถือลูกศรที่ขโมยมาจากนักธนูไว้ในมือ ฉันรีบกลิ้งไปบนพื้นและใช้แฟลชไปที่กิ่งไม้ที่ตั้งอยู่เฉียงเหนือขึ้นไป ฟีดอ อากกก เป็นครั้งแรกที่ฉันใช้แฟลชในทิศทางขึ้น ดังนั้นการปรับระยะจึงสับสนในตอนแรก ฉันวางเท้าไม่ถูกต้องและลื่น ฉันแทบจะคว้ากิ่งไม้ไว้ด้วยมือข้างเดียว แต่กลับใช้แรงทั้งหมดที่มีอย่างเต็มกำลัง น่าแปลกที่ไหล่และกล้ามเนื้อหลังที่แข็งแรงของฉันสามารถยกฉันขึ้นต้นไม้ได้ตามใจชอบ ฉันไม่มีเวลาผูกเชือกกับคันธนูดังนั้นฉันจึงรีบซ่อนตัวอยู่หลังเสาไม้ หลบทะเลเพลิงที่ลุกไหม้ต้นไม้ในวินาทีต่อมาได้อย่างหวุดหวิด บูม ระเบิดขนาดเล็กทำลายยอดไม้แต่ไฟไม่ลุกไหม้อีก บางทีอาจเป็นเพราะต้นไม้มีความชื้นจากหิมะ กรีด ฉันติดอาวุธสายธนูไว้แล้วใช้แฟลชยิงกิ่งไม้ไปทางด้านตรงข้าม และเล็งไปที่ด้านหลังของทหารถือหอกที่ไม่ประณีต ซึ่งกำลังไล่ตามภาพติดตาของฉัน อาเท้าฉันอา ฉันพลาดมันไปหรือเปล่า แม้เป้าจะคลาดเคลื่อนไปเล็กน้อย แต่สุดท้ายกลับไปถูกเท้าของผู้ถือหอกแทน แม้ว่าลูกศรในโลกนี้จะมีเวทมนต์แนะนำการเล็ง ในระดับหนึ่งแต่ฉันก็ยังพลาดมันอยู่ดีเพราะฉันไม่เคยใช้ลูกศรมาก่อนในชีวิต โชคดีที่ฉันสามารถตีเท้าเขาได้ อย่างไรก็ตามฉันได้ทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไป ไปต่อกันที่เรื่องต่อไป โห ลูกไฟอีกลูกพุ่งเข้ามาหาฉันแต่ฉันกระโดดลงมาจากต้นไม้โดยไม่เสียใจเลย ฉัน อย่างไรก็ตามเนื่องจากระดับความสูงค่อนข้างสูง หากฉันล้มลงฉันอาจจะหักกระดูกสักหนึ่งหรือสองชิ้นได้ ชายคนนั้นยืนอยู่ในตำแหน่งที่ดูเหมือนว่าฉันจะต้องตกลงไป และยกแขนขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับแรงกระแทกที่จะมาถึงฉัน แต่ฉันแทงมีดเข้าไปในช่องว่างระหว่างแขนของเขา เสียงดังนั้นหมายความว่าฉันได้ชนกับเขาแทนที่จะแทงเขา ดังนั้นฉันจึงบังคับตัวเองให้หันหน้าไปทางท้องฟ้าและใช้แฟลชทันที หนึ่งในคุณสมบัติพิเศษของทักษะแฟลช โมเมนตัมก่อนการใช้แฟลชจะถูกอนุรักษ์ไว้ อากกก ขณะที่ฉันสูดหายใจเข้าลึกๆไปพร้อมกับมองไปที่ผู้ใช้เวทมนต์ที่กำลังร่ายคาถาจากด้านหน้า ฉันก็รู้สึกตกใจอย่างมาก ไฟบี อุ๊ย ฉันกลิ้งไปบนพื้นด้วยความรู้สึกอึดอัด และฉันสามารถรู้สึกถึงกระแสมานาที่ไหลเวียน วันนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกถึงมานา แต่ด้วยประสบการณ์ก่อนหน้านี้ฉันจึงรู้ว่าปรากฏการณ์นี้เรียกว่าอะไร โดยสัญชาตญาณ รีบาววิเศษ เป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อการร่ายเวทล้มเหลว เมื่อเกิดการสะท้อนกลับจะเกิดการระเบิดขึ้นตามระดับความแข็งแกร่งของผู้ร่ายเวท และผู้ร่ายเวทจะได้รับความเสียหาย หากเป็นเกมเมจก็คงได้รับความเสียหายจากการระเบิดเพียงอย่างเดียว แต่ในชีวิตจริงก็เป็นแบบนั้นเช่นกันหรือไม่ เมื่อถึงจุดนั้นฉันก็พยายามหมอบลงให้มากที่สุด บูม บริเวณโดยรอบของฉันถูกระเบิดขนาดเล็กกลืนกินไปหมด ฉันกลิ้งตัวไปมาบนพื้นหลายครั้งเพื่อลดแรงกระแทก บางทีระดับของเมจอาจจะต่ำกว่าที่คาดไว้ การระเบิดที่สะท้อนกลับมาไม่เหมือนกับระเบิดพลังเลย แต่เนื่องจากฉันอยู่ใกล้ผิวของฉันจึงไม่เล็กน้อย ฉันไอออกมาอย่างหนักเพราะความเจ็บปวด แต่เมื่อรู้สึกขนลุกเหมือนมีอะไรมาใกล้ศีรษะ ฉันจึงก้มหัวลงโดยไม่รู้ตัว วุ้ย ลูกศรพุ่งผ่านผมของฉันไปโดนต้นไม้ข้างๆฉัน หืมนั่นผิดปกติมากเลย ผู้ไล่ตามที่เหลืออยู่มีเพียงนักรบที่สวมชุดเกราะและนักธนูเวทมนต์ เนื่องจากคอของทั้งสองคนถูกเปิดเผย ดังนั้นหากฉันเล็งไปที่จุดสำคัญนั้น ฉันก็จะสามารถกำจัดพวกเขาได้ ฉันค่อยๆถือมีดสั้นแล้วลุกขึ้นยืน นักรบยกมุมปากขึ้นเพื่อจะพูด ความเร็วในการตอบสนองของคุณดูไม่สมจริงเลย แถมคุณยังใช้เวทมนต์ประหลาดๆอีกด้วยคุณเป็นใครกัน ความเร็วในการตอบสนองของฉันดีกว่านักเล่นเกมมืออาชีพมาก ดังนั้นฉันจึงปรากฏตัวในการถ่ายทอดสดพิเศษของเกมใดๆเสมอ ฉันยังได้รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันระดับโลกที่ทดสอบความเร็วในการตอบสนองด้วยการคลิกอีกด้วย อย่างไรก็ตามไม่ว่ามนุษย์จะเร็วแค่ไหนพวกเขาก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงลูกศรได้ โดยเฉพาะเมื่อหันหลังให้ ยิ่งกว่านั้นการหลบหลีกยังยากยิ่งกว่าเมื่อถูกยิงในระยะใกล้ขนาดนี้ ถ้าคุณเป็นนักเวทที่ชำนาญก็คงเข้าใจได้ด้วยสัมผัสที่ร่ายมนต์ของคุณ แต่คุณก็แค่คนโง่ที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ ฉันไม่เข้าใจทำไมคุณไม่บอกฉันก่อนตายล่ะ การสะสมมานาที่ช้าลงซึ่งทำให้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของมนุษย์แข็งแกร่งขึ้นนั้นแทบจะไม่มีประโยชน์เลยในสังคมเวทมนต์ แต่กลับให้ความสามารถทางกายภาพที่น่าทึ่งอย่างน่าประหลาดใจ แต่ฉันไม่มีความตั้งใจที่จะพูดอะไรเลย และนักรบก็หัวเราะคิกคักราวกับว่าเขาสังเกตเห็นมัน ใช่แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณจะสามารถเคลื่อนไหวไปรอบๆด้วยร่างกายที่บาดเจ็บของคุณได้หรือไม่ การยั่วยุมักดูเหมือนเป็นเรื่องเด็กๆสำหรับฉันและฉันมักจะปฏิเสธที่จะตอบสนองต่อเรื่องไร้สาระแบบนั้น คุณมีน้ำยาอะไรบ้างไหม ฉันมีอะไรจะดื่ม ดี ฉันยืนนิ่งในขณะที่ค่อยๆดึงมีดออกมา ฉันจะฆ่าคุณและดื่มมันเพราะฉะนั้นระวังอย่าให้มันหาย แฟลช ขณะที่ร่างของฉันเริ่มพร่ามัวนักรบก็ยกโล่ขึ้นมาปกปิดคอและใบหน้าของเขา ฉันรู้แล้วว่าคุณใช้แฟลชยังไง ก่อนหน้านี้เมื่อฉันเปิดใช้งานแฟลชฉันจะฟันมีดสั้นหลังจากที่ร่างกายของฉันหยุดนิ่ง ดังนั้นมันจึงไม่สามารถส่งแรงกระตุ้นแบบแฟลชได้ นอกจากนี้มีดสั้นที่ฉันถืออยู่ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวมากนัก ส่วนที่เหลือของร่างกายนักรบได้รับการปกป้องด้วยชุดเกราะ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจปกป้องเฉพาะใบหน้าและลำคอเท่านั้น และในทางกลับกันฉันเข้าหาใบหน้าของคู่ต่อสู้ด้วยสมาธิที่ร้ายแรงในขณะที่ใช้แฟลช นักรบที่รู้สึกภูมิใจในวิสัยทัศน์ระยะไกลของตน ยกโล่ขึ้นและกระแทกเท้าลงบนพื้นอย่างแรง คลื่นแตก บทที่ 2.2 ทันใดนั้นพื้นดินตรงหน้าเขาก็ถล่มลงในขณะที่คลื่นอันทรงพลังแผ่ขยายกลายเป็นรูปพัด และบริเวณโดยรอบก็สั่นสะเทือนไปตามจังหวะของมัน มั่นใจเกินไป ฉันจับคุณได้แล้วไอ้สารเลว เวทมนต์พื้นฐานระดับหนึ่งที่จะทำลายท่าทางของศัตรูในระยะที่กำหนด โดยปกติแล้วเวทมนต์นี้น่าจะเพียงพอที่จะผูกมัดการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ ตาย หลังจากที่เชื่อว่าฉันตกตะลึงนักรบก็ฟันดาบสองมือขนาดใหญ่ ฮะ ฉันมีประสบการณ์ PVP มา10 ปีแล้วถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกของฉันที่ได้ต่อสู้จริงๆ แต่ฉันก็คุ้นเคยกับสงครามเวทมนต์มากจนทำให้ฉันสงสารคุณ เห็นได้ชัดว่าฉันได้พบกับศัตรูที่ตามแฟลชของฉันไม่ทันและเปิดใช้งานทักษะระยะไกลต่อหน้าฉันล่วงหน้าหรือไม่ ด้านหลัง ฉันได้แอร์วบไปอยู่ด้านหลังนักรบแล้วและฟันมีดสั้นไปทางหลังของนักธนู อย่างไรก็ตามบางทีนักธนูอาจรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาจึงกลิ้งตัวไปบนพื้นอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของฉัน และยิงลูกศรหลายดอกมาที่ฉันด้วยหน้าไม้ของเขา พิว พิว อากกก หากฉันสามารถใช้แฟลชต่อเนื่องได้ การโจมตีโต้กลับดังกล่าวก็จะถูกละเลยได้อย่างง่ายดาย แต่ในปัจจุบันมันเป็นไปไม่ได้ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหลบลูกศรด้วยการกลิ้งแม้ว่าจะเสียใจก็ตาม นับถอยหลังแฟลช-2 วินาที ฉันรีบเงยหน้าขึ้นและเห็นนักรบกำลังเดินเข้ามาหาฉัน ในขณะที่ดาบสองมือขนาดใหญ่ในมือของเขาสร้างเงาขนาดใหญ่เหนือศีรษะของฉัน นับถอยหลังแฟลช-1 วินาที หลังจากกลิ้งกลับไปอีกครั้งแล้ว ฉันก็ลุกขึ้นและมองไปทางตรงข้าม นักรบอุทานโดยเลิกคิดที่จะติดตามไป เขาจะแฟลชไปตรงนั้น พวกเขาเองก็ตระหนักถึงเรื่องนี้เช่นกัน ทิศทางที่ฉันมองก่อนเปิดใช้งานแฟลชคงทำให้รู้ตำแหน่งของฉัน อย่างไรก็ตาม มันเป็นเพียงการล่อลวงที่ฉันสร้างขึ้นเพื่อทำให้พวกเขาคิดว่าฉันใช้แฟลชในตอนแรก ฉันหมุนตัวอีกครั้งเพื่อใช้ประโยชน์จากแรงดีดกลับจากการกลิ้งครั้งก่อน และเตะออกไป นักรบจึงยกข้อศอกขึ้นด้วยความเขินอาย กระดูกของฉัน ปิด กึกกอกึ๋ย ข้อศอกของเขาแทบจะป้องกันเขาไม่ได้ แต่ฉันต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไม่สิ้นสุดเมื่อเกราะของเขาทำให้หน้าแข้งของฉันแตก นักรบเซไปเซมาจากแรงกระแทกและฉันเปิดใช้งานแฟลช แฟลช นักธนูที่กำลังยิงธนูโดยเดิมพันว่าฉันจะเล็งแฟลชไปที่จุดนั้นพอดี ก็เบิกตากว้างขึ้นเมื่อฉันเดินเข้าไปหาเขาอย่างกระทันหัน และเขาก็รีบกระโดดถอยหลังไป อย่างไรก็ตามการตอบสนองเกิดความล่าช้าเนื่องจากเขากำลังเล็งจากหน้าไม้ ปุ๊กกก มีดสั้นของฉันสามารถเจาะคอของนักธนูได้สำเร็จ ควัก อวบอ้วน ฮึก หลังจากนักธนูล้มลงฉันก็ไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดที่หน้าแข้งได้ และรู้สึกอยากจะคุกเข่าลง โอ้โห มันเจ็บมันเจ็บมากจนอยากจะร้องไห้ แต่ฉันกัดฟันและพยายามอดทนต่อความเจ็บปวด เมื่อหันกลับไปมองอย่างช้าๆฉันพบว่านักรบกำลังจ้องมองฉันด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย คุณวิ่งหนีเหมือนหนูที่ไม่เคยต่อสู้มาก่อน แล้วอารมณ์ของคุณก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเหรอ ฉันก็เคยทำมาก่อนขอบคุณที่ทำให้ฉันได้รับประสบการณ์นั้น ความเป็นจริงนั้นแตกต่างจากเกมคีย์บอร์ดและเมาส์ฉันเรียนรู้บทเรียนนั้นได้จากการทุบกระดูกของตัวเอง แอลมันทำให้ฉันรู้ว่าโลกนี้คือความจริง ตอนนี้คุณอยู่คนเดียวแล้วคุณจะทำยังไง ถ้าหากคุณรอให้คนสองคนเข้าร่วมกับคุณและโจมตีฉันพร้อมกัน จงตื่นจากความฝันของคุณเสีย คิ้วของนักรบกระตุก เจ้าเด็กเน่า คุณคิดจริงๆเหรอว่าแค่5คนจะพอจับฉันได้คุณคงไม่เคยคิดเลยว่าการโดนตีแบบนั้นจะรู้สึกแย่ขนาดนี้ จริงๆแล้วนี่เป็นเรื่องโกหกฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาทำอะไรอยู่ ฉันแค่พูดจาไร้สาระเพื่อทำให้จิตวิญญาณนักสู้ของอีกฝ่ายอ่อนลง แต่แทนที่จะท้อถอยเขากลับยกดาบสองมือขึ้นมา กระดูกขาของฉันเกือบหักทำให้ฉันไม่สามารถขยับตัวได้อีกต่อไป แต่อย่างไรก็ตามมีข้อจำกัดมากมายเกินกว่าที่จะพึ่งพาแฟลชเพียงอย่างเดียวเพื่อเอาชนะการต่อสู้ เมื่อฉันพยายามซ่อนบาดแผลที่ขาและเล็งมีดไปที่คอของเขา เขาก็มีสีหน้าแข็งกร้าวและปกป้องร่างกายส่วนบนของเขาด้วยโล่ ในขณะเดียวกันฉันก็ชื่นชมความสามารถของผู้ชายคนนี้ในการจัดการกับการแสดงออกทางสีหน้าอย่างตรงไปตรงมา ฉันเดาว่าฉันไว้ใจผู้ชายคนนั้นที่แกล้งเป็นลมอยู่ข้างหลังฉัน ก่อนหน้านี้ฉันได้ยืนยันแล้วว่าคนถือหอกซึ่งถูกลูกศรของฉันยิงผิดที่เท้า ได้ล้มลงกับพื้นขณะร้องไห้ พลหอกยังไม่ตายและยังไม่หมดสติสัมผัสที่6ของฉันซึ่งไวต่อความรู้สึกมากขึ้นเนื่องจากมานารั่วไหลล่าช้าเล็กน้อย ทำให้ฉันรู้สึกถึงลมหายใจของเขาได้อย่างชัดเจน ระยะห่างระหว่างฉันกับทหารถือหอกที่หมดสติมีเพียง3 เมตรเท่านั้น หากฉันขยับเข้าไปใกล้อีกนิดเขาจะสามารถแทงและปราบฉันได้ในพริบตา ฉันควรทำอย่างไร ฉันควรโยนมีดสั้นไปข้างหลังเพื่อปราบเขาไหม ไม่หรอกไม่ถูกต้องไม่มีการรับประกันว่าฉันจะฆ่าเขาด้วยเป้าหมายห่วยๆของฉันได้และความเสี่ยงที่จะสูญเสียอาวุธชิ้นเดียวของฉันก็มีสูง ฉันไม่ตระหนักถึงสิ่งนี้ตอนที่ฉันโยนลูกศรเหรอ ฉันเป็นมือใหม่ที่ไม่มีทักษะในตอนนี้ ถึงอย่างนั้นการใช้แฟลชก็ยังเป็นภาระระยะห่างระหว่างฉันกับนักรบคือ5 เมตรเท่านั้น ทันทีที่ฉันใช้แฟลชย้อนกลับเพื่อฆ่าไอ้สารเลวคนนั้น นักรบก็จะลดระยะทางลงทันทีเขาไม่จำเป็นต้องครอบคลุมระยะทาง8 เมตรทั้งหมด ระยะทางสั้นและเขายังมีทักษะเวทมนต์ที่สามารถเขย่าพื้นดินได้ ฉันต้องไม่ใช้แฟลชเพื่อฆ่าเขา เมื่อผมคิดมาถึงจุดนี้ผมก็ทำเหมือนกับว่าผมได้คำนวณทุกอย่างไว้อย่างละเอียดแล้ว ฉันลดจุดศูนย์ถ่วงลงและเกือบจะเหวี่ยงขาไปด้านหลังเล็กน้อย ราวกับว่าฉันกำลังจะพุ่งเข้าหานักรบตรงหน้าฉัน ขณะที่ฉันถอยกลับไปเล็กน้อยระยะห่างด้านหลังก็ใกล้เข้ามาแต่หอกของเขายังไม่ขยับเลยเป็นระยะทางที่เกือบจะถึงปลายหอก แต่ฉันตั้งเป้าไว้ว่าจะไปให้ถึงจังหวะที่แน่นอนกว่านี้ แม้ว่าโอกาสทองเช่นนี้จะไม่มีวันกลับมาอีก เมื่อร่างของฉันเคลื่อนไหวนักรบก็ตอบสนองทันทีและเหวี่ยงโล่ของเขา แต่โดยไม่ใช้แฟลชฉันวิ่งถอยหลังและแทงหลังนักรบถือมีดสั้นอยู่ในมือทั้งสองข้าง ปุจิ เขาเสียชีวิตทันทีโดยที่ไม่สามารถต้านทานได้เลย ฉันหยิบหอกขึ้นมาทันทีและก้าวถอยหลังเล็กน้อย นักรบที่ลดระยะห่างลงก็ยกโล่ขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากแฟลชยังอยู่จึงไม่ง่ายเลยที่จะเข้าใกล้ฉัน ไอ้นี่ นักรบพยายามจะพูดบางอย่างแต่ฉันขว้างมีดสั้นออกไปโดยไม่ให้เขามีโอกาสได้พูด แต่กลับเล็งไปที่ท้องของคู่ต่อสู้อย่างแม่นยำ แน่นอนว่านักรบยกโล่ขึ้นและเบี่ยงมีดสั้นออกไปอย่างไม่ใส่ใจ อย่างไรก็ตามนี่ก็แค่การเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเท่านั้น ฉันกำลังมองไปทางด้านข้างของนักรบ หอกหมุนอยู่ในมือของฉันมีลักษณะเหมือนกำลังแกว่งใหญ่ ราวกับพยายามจะแฟลชไปข้างหลังนักรบ ณ จุดนั้นนักรบได้ตัดสินใจ ถูกต้องแล้วแฟลชด้านหน้าของเขาสามารถถูกโจมตีสวนกลับด้วยเวทมนต์ของฉันได้ ดังนั้นหลังจากหลอกให้ฉันป้องกันด้านหน้าด้วยมีดสั้นแล้ว เขาก็จะเคลื่อนตัวมาที่ด้านข้างของฉันและเล็งไปที่ด้านหลังของฉัน นักรบหมุนโล่ไปด้านหลังทันทีและการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นทันที หากการตัดสินใจของเขาถูกต้องฉันคงจะเล็งไปที่ด้านข้างของเขาและรีบเข้าไปโจมตี ฮะ อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังเขาเลย เพราะผมคาดหวังไว้เช่นนั้นและครั้งนี้ผมจริงจังกับเรื่องนี้มาก อึก นักรบมองไปข้างหน้าอีกครั้งด้วยท่าทางสิ้นหวัง แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว ปลายหอกของฉันได้ทะลุไปถึงลำคอของเขาแล้ว ฟูอิดอ ตอนที่1หลบหนีจากผู้ไล่ตาม เสร็จสิ้นแล้ว ได้รับแต้มประสบการณ์ การพัฒนาเรื่องราวในรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ โครงการ Constellation สัญญาว่าจะมอบรางวัลเพิ่มเติม